วิธีรับรถฟรีใน แอล เอส Car Meet คันนี้ในสัปดาห์นี้นะครับผมวิธีการรับรถฟรีเลยก็คือกดปุ่ม M นะครับผมมาดูที่ แอล เอส Car Meet ตรงนี้นะครับแล้วก็ Prize Light Challenge นะครับผมอ่ะนี่ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเราได้ติด top สองนะครับผมสี่วันติดต่อกันนะครับก็จะได้รับเจ้ารถคันนี้ที่มันโชว์อยู่ในสัปดาห์นี้นะครับไปฟรีๆเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมเหลืออีกแค่ อันเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งเราจะมาแข่งให้ดูกันเลยนะครับผมแล้วก็มารับรถให้ดูกันเลยนะฮะมาเดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยครับเหลืออีกรอบเดียวเองนะครับต้องได้ที่หนึ่งหรือที่สองนะครับถึงจะมารับรถฟรีได้มาครับมาแข่งกับพี่คนนี้เลย นี่มา street race นะครับโอ้ยไม่มีห้องด้วยอะ standard เอาเป็นสองรอบแล้วกันครับเอาเป็นตอนเช้าเราได้เป็นหอห้องแฮะ อันนี้เอาเป็นปกติแล้วกันนะครับผมอ่ะ งั้นก็ต้องรอ ในที่สุดคนก็เต็มห้องนะครับเอาแค่นี้ได้ปะไปเลยนะผมจะใช้ Custom Jester ดับเบิล อาร์ นะครับที่เรามีอยู่เนาะก็ไม่เปลี่ยนใช้คันนี้แหละลูกรักเลยนะแล้วก็เราจะไม่ลงเงินนะครับเตรียมพร้อมวิด่านไหนวะเนี่ย มาแล้ว โอ้ my god ใครใช้รถอะไรบ้างวะเนี่ย รถเรานี่ พุ่งไม่ค่อยไวนะ ไปครับ ขอให้ได้ ติด top ทูแล้วกันนะครับโอ้โห วิชนพี่เขาได้ปะเฮ้ยอย่าเบียดดิถ้าเจอด่านไหนเจอคนเกรียนแม่งโคตร โคตรซวยอะบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งมันมันเกรียนกันได้ครับ เราก็ต้องมีสติในการขับนะครับ โคตรเกลียดคนเกรียนนะ โอเคเหมือนจะมีทางลัดตรงนี้แฮะใช่ปะ ใช่ไหมเอ่ยโอ้โหเซ็งเลย ผมมาผิดทางลัดว่ะ มันต้องทางนี้ครับทางนี้โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ทันอยู่ เซ็งเลยเราไปผิดทางเมื่อกี้ครับ โอเคงั้นจำไว้นะครับมีสองรอบฮะ ขออนุญาตแซงนะครับขออนุญาตแซงนะพี่อย่าชนผมนะ โอเค ตาเราต้องคอยดูแมปด้วยครับว่าทางลัดมันอยู่ไหนนะครับ เฮ้ยโอ้ย ทางลัดอยู่นี่ทางลัดอยู่นี่ เดี๋ยวนะทางลัดอยู่ไหน มีทำไมตรงเนี้ยทางลัดอะด่านนี้ โห ต้องต้องดูดีๆครับนี่ครับก็แข่งไปแข่งไป เป็นทางลัดบ้างไม่ใช่นะ ตอนนี้ที่สามนะครับที่สาม โอ้ ปิงไม่เท่ากันปิงไม่เท่ากัน ไปครับมีสติครับตั้งสติ โอเค โอ้ยอ๋อเออใช่มันมีทางลัดตรงนี้นะมาเราลืมด่านนี้ผมจำได้แล้วเคยเล่นอยู่นะครับเคยเล่นอยู่เคยเล่นอยู่ครับเฮ้ยขอแซงได้ไหมพี่ขอแซงนะขอแซงนะ เฮ้ยเหมือนจะจำได้แล้วเหมือนจะจำได้แล้วไปครับไป นะครับได้ที่สองแล้ว ถ้าเกิดให้ดีเลยขอที่หนึ่งนะครับผมถ้าเกิดที่หนึ่งปุ๊บก็จะหายห่วงแหละหายห่วงนะครับ หายห่วงเรื่องที่จะได้รับรถฟรีนะ โอเค คอยเบรกคอยอะไรนะครับ เออเราอย่าไปพลาดนะบางทีทางลัดมันก็ช่วยเราหรือว่าทางลัดแม่งก็ทำให้เราแพ้ได้นะครับ เออ ผมจำได้แล้วนี่นี่ทางลัดอยู่นี่ครับโอเค นี่เลยโป๊ะโป๊ะนี่ครับทำให้เราเป็นที่หนึ่งอย่างไวนะครับทางลัดนี้ ไปครับ โอ้ my gosh ปึ๊บผมจะเลี้ยวให้แคบที่สุดอะเท่าที่ทำได้นะครับเราจะไม่ให้ตูดมันปัดนะครับทำยังไงก็ได้ให้เลี้ยวแคบที่สุดนี่ทางลัดนี้เราจำได้ใช่ไหมเข้ามาครับเข้ามามันก็ช่วยนิดนึงนะแต่ก็ดีครับ ไปฮะ ตรงยาวเลย แล้วก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับเบรกก่อนก็ได้เบรกก่อนแล้วก็เลี้ยวให้แคบที่สุดนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับที่หนึ่งอยู่นะครับเลี้ยวขวาไปครับ เหมือนจะมีทางลัดตรงนี้ด้วยผมจำได้แล้วถ้าเกิดเราจำทางลัดได้ก็เข้าเลยครับนี่ฮะตรงนี้ทางลัดครับไปเลยตรงอย่างเดียวครับ แล้วก็ระวังสิ่งกีดขวางครับไปครับตอนนี้เรานำยาวฮะ นำยาวเลยปึ๊บปึ๊บโอเคต่อไปจะถึงเส้นชัยแล้วครับหายห่วงแล้วตอนนี้เส้นชัยอยู่ข้างหน้าเราแล้วครับผม เออและเราก็ชนะได้ที่หนึ่ง ก็คือติด top two อ่า เราได้ที่หนึ่งครับ เรียบร้อย เฮ้ย World Record เว้ย นี่ผู้เล่นออกกันหมดเลย นี่ครับเราได้ที่หนึ่งนะครับผู้ชนะเนี่ยฮะเขาจะขึ้นมุมซ้ายบนเห็นไหมว่าเราทำสำเร็จแล้วนะครับผมที่จะได้รับเจ้ารถคันนี้ก็กดปุ่ม M ได้เลยฮะแล้วก็มาที่ แอล เอส Car Meet เหมือนเดิมแล้วก็มาที่ Price Life Challenge นะครับผมอ่ะแล้วก็เห็นว่ามันขึ้นติ๊กถูกแล้วนะครับผมเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตรงนี้นะครับก็คือต้องไปแข่งนะครับผมให้ได้ top สองนะครับผมสี่วันติดกันนะครับผมแข่งมาได้ที่หนึ่งที่สอง สี่วันติดกันน่ะนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ที่ไปแข่งให้ดูนะครับคือรอบสุดท้ายนะครับก็คือมารับรถได้เลยนะครับมารับที่ตรงนี้เลยนะครับกดได้เลยโป๊ะแล้วก็ให้เลือกนะครับว่าจะเอารถไปไว้ที่ไหนเดี๋ยวเอาไว้ที่ Auto Shop ละกันนะครับโอเคเท่านี้ฮะก็รับรถแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก็หลักๆเลยก็คือไปแข่งนะครับให้ครบตามที่เขาบอกอะนะครับมันจะมี challenge บอกอยู่นะครับก็สามารถทำตามได้เนาะบางครั้งมันก็มีให้ทำ Pursuit Race บางครั้งก็ให้ทำ Street Race นะครับผมแต่ในสัปดาห์นี้ให้ทำอะไรก็ได้ถูกไหมนะในซีรีส์ Race นะครับแต่ว่า Street Race ง่ายสุดนะครับผมก็เออทำไปเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ Auto Shop นะครับผมว่ารถนั้นมาส่งแล้วหรือยังนะอ่าเราก็มาที่ Auto Shop กันแล้ว รถมาส่งหรือยังนะหรือว่าต้องรอข้อความขึ้นวะ เดี๋ยวนะครับโอ้มาแล้วครับผมไวมากนะเนี่ยนี่ครับรถที่เราได้มาเมื่อกี้จาก แอล เอส Car Meet นะเดี๋ยวลองมาแต่งก่อนนะครับผมดูซิว่ามีของแต่งอะไรบ้างอ่าแต่งเกาะได้ปกตินะครับเบรก front bumper อ่าในพวกของแต่งต่างๆนะ เออก็สวยดีนะครับอันนี้เครื่องเดี๋ยวเราค่อยแต่งท่อล่ะ เดี๋ยวนะอ๋อท่ออยู่ตรงนี้หรอเออเจ๋งว่ะ ท่ออยู่ตรงนี้เอาลิ เจ๋งเจ๋งเจ๋งกิลลามกีนอ่า สีข้างล่างก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันเหรอ secondary หรือว่าข้างล่างก็เป็นสีดำดีเดี๋ยวผมดูกันนะ เออให้มันตัดเป็นดำข้างล่างดีกันเดี๋ยวนะจิมคอลเลอร์อ๋อด้านใน เป็นแบบไอ้นี่ครับเหมือนอะไรนะลายเย็บอะสปอยเลอร์นี่อู้ สวยเลยสวยเลยสวยเลยเอาเลยละ นะ จี ที ก็เท่ดีแต่ใช้บ่อยแล้วอ่ะโหลดเตี้ยโอเคอันนี้อะไรอะ อ๋อไอตัวแบบเหมือนเป็นเสาอากาศเลย ล้อไม่เปลี่ยนนะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับแต่งเอาเท่ก่อน นี่หุ้ยสวยว่ะ สวยขึ้นมาเลยอะหู สวยฮะสวยเลยสวยเลย พอแต่งสีที่เราชอบคือแบบแจ่มแมวมาก แจ่มแมวมากว้าวว้าว สวยครับสวยครับก็วิธีรับรถฟรีก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูว่า อัปเดตใหม่นะครับมันจะมีรถคันไหนที่มันเจ๋งและมันสวยและมันเท่กว่านี้นะครับรถแร่ๆต่างๆเนาะก็มารอดูในวันพฤหัสนี้ละกันนะครับผมก็ถือว่ารถคันนี้ก็โอเค รถคันนี้เป็นคันแรกที่ผมได้มาจากใน แอล เอส Car Meet แหละนะครับผมก็เพิ่งกลับมาเล่นไม่นานนะโอเค รถคันนี้ก็ถือว่ารถฟรีอ่ะนะ ก็คุ้มในการได้ฟรีมาโอเคฮะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอ้าว